ครับมาห้องแต่งตัวกันครับผมโอ้โหโซชามึงลบกับกูไปอีก15เดี๋ยวมึงได้ลบกับกูจริงๆเซ็งเลยครับ สวัสดีครับมาดูกันต่อเลยครับกับ part ที่ 2 ของนูเนสโตนะครับผม part นี้นะครับก็จะเป็นการเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมโดยที่แมนยูครับจะมีคิวเตะถึง 3 เกมเลยนะครับผมในเดือนแรกนี้โดยเกมแรกครับก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับเกมที่2ครับเป็นการออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับและเกมที่ 3 ของเดือนครับผมเป็นการออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับผมโดยทั้ง 3 เกมผมคิดว่าแม่งหนักทุกเกมเลย <laughs> แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงตลาดนักเตะอยู่นะน่าจะถึงปลายเดือนหน้าเลยหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับผมและตอนนี้ครับผมก็ยังลุ้นอยู่นะว่าเราอ่ะจะมีโอกาสได้ลงเป็น 11 ตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่มันมีเขาเรียกอะไรมันมีแนวทางที่มันดีขึ้นเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ย โซชาครับผมมันให้เรตติ้งเราอ่ะจะเรียกว่าไงดีวะ คือมันถูกใจครับมันถูกใจในตัวเรามันให้เราเป็น starting XI แล้วครับผมคือ 11 ตัวจริงและอีกอย่างหนึ่งครับผมได้ไปแอบ training มาครับผมทำให้เราได้ skill point เพิ่มมาอีก 5 skill point ครับก็ไปอัพกันเลยดีกว่า โดยที่ตอนนี้ครับผมคิดไว้นะว่าผมจะอัพในทางด้านของเกมรับนะครับการจ่ายบอลแล้วก็การยิงประตูแต่5 skill point ผมว่าไม่พอแน่ๆครับผมขอมาเลือกที่เกมรับหน่อยดีกว่านะ ตอนนี้เกมรับของเรานะครับโอ้โห slide tackle ไม่ต้องพูดถึงครับ47แต่มันใช้แค่1 point อ่ะเพิ่มไปก่อนนะครับผมอยากเพิ่มตรง stand tackle ก่อนอ่ะโอเคงั้นเรามาเพิ่ม stand tackle หน่อยครับผมเป็น61ใช่ไหม เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเราไปดูกันที่การพาสบอลหน่อยดีกว่า vision 75สำหรับผมผมว่าใช้ได้อยู่ครับผมมาเพิ่มที่ ดีป่ะวะผมรู้สึกว่าพาส70กลางๆกำลังดีเดี๋ยวนะงั้นเรามาเปลี่ยนที่การยิงประตูดีกว่าการยิงประตูตอนนี้ครับ finishing ผมอยู่ประมาณ57น้อยมาก ผมมาใส่ตรงนี้ก่อนผมมาใส่ตรง shoot power กับ long shot ก่อนดีกว่าเรามาเพิ่มในเรื่องการยิงแรงแล้วก็ยิงไกลหน่อยดีกว่าครับผมใส่ไปครับตอนนี้เป็น64กับ66ได้อีกรอบปะวะไม่ได้ว่ะผมเหลือ skill point แค่1ใส่ความเร็วได้ไหม โอเคงั้นผมขอมาเพิ่มความเร็วสักหน่อยดีกว่าเรามาเพิ่ม speed ต้นหน่อยครับผมไปบวก3ตรงนี้เป็น77นะครับ speed ต้นตวนเฉย <laughs> ส่วนความเร็วตอนนี้ยังอยู่ที่74อ่ะก็ถือว่าโอเคครับดีขึ้นนะ และอีกอย่างหนึ่งเว้ย perk ครับผม perk มันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วอ่ะมันมีไอ้นี่เพิ่มขึ้นมาครับผม Active First Touch ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แล้วก็จะมีนี่ครับผม Distance Shooter แล้วก็ อันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ Close Save ว่ะผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็จะมี Physical Strength ครับผมอันนี้คือความแข็งแกร่งครับแล้วก็ Last Defender อันนี้มันหมายถึงอะไรอ่ะตัวสุดท้ายในการเล่นเกมรับเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ แสดงว่าเราสามารถถอดอันนี้ออกได้ใช่ไหมแล้วเราก็มาใส่อันอื่น ผมจะใส่อันนี้ดีไหมที่ผมลองดูมัน น่าจะหมายถึง เดี๋ยวนึงเหมือนการวิ่งครับ การ sprint เข้าไปหาบอล first touch ในการ pass อย่างเงี้ยเฮ้ยเออน่าสนใจว่ะ โอเค ผมขอถอดนี้ออกได้ปะหรือว่าถอดไม่ได้วะแป๊บนึงนะ เราทำอย่างนี้ได้ไหม แป๊บนึงนะครับโอ้เปลี่ยนได้โอเค ผมเปลี่ยนเป็น Active First Touch แล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ตกใจนึกว่าเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ลง 11 ตัวจริงสักเกมไหม ซึ่ง 3 เกมเนี่ยผมหวังว่าผมจะได้ลง 11 ตัวจริงสัก 1 เกมครับผม แค่นั้นพอเลย แต่ผมว่าเรามีโอกาสสูงมากเลยนะ เพราะ starting XI ก็หมายถึง 11 ตัวจริงแล้วอะในใจของโซชาแล้วครับผม แล้วก็ในจะให้เราลงเป็น 11 ตัวจริงในเกมต่อไปเหรอ ใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ปะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร new challenge ครับผม เป็นความหวังของคุณอะไรประมาณนี้ looking forward โอเค ผมไม่รู้ผมอ่านเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับผม ได้ลงเป็น 11 ตัวจริงครับ เอ้ามันทำไมมันให้ผมไปยืนเป็น CAM วะ แล้วบูโน่ไปไหน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยผมเนี่ยผมเล่นเป็น CM มันให้ผมไปยืน CAM แทนบูโน่โอ้ไม่เจ๋งเลย หรือว่าผมต้องปรับให้ตัวเองเป็น CDM วะถึงจะได้ยืนแทนเฟสครับ เอออาจจะต้องเป็นอย่างนั้น งั้นเดี๋ยวจบเกมลีดแล้วเดี๋ยวผมลองปรับดูดีกว่า มาครับผม มาดู cutscene กันหน่อยดีกว่า cutscene นี่มันก็เหมือนเดิมๆนะ <laughs> แค่เพิ่มมาตรงที่ว่ามีนักเตะใส่ชุดวอร์มแค่นั้นเอง เนี่ย ตรงนี้ยังเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ราฟินญาเหมือนจะมีหน้าตาแล้วครับ โอเค ถือว่าดีขึ้นครับดีขึ้น มีหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่าดีขึ้น มาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม โอลด์แทรฟฟอร์ดครับผม
Happy here at Old Trafford for the time being.
Resort and Spa
I say that because the sun is shining.
นะครับเป็นเกมในบ้านนะครับ เป็น เกมแรกของฤดูกาลครับผม
I'm Derek
และเราได้ลงสนามเป็น 11 ตัวจริงด้วย
Alongside me is Stuart
เดี๋ยวจบเกมนี้ผมไปปรับจริงๆนะ นี่ครับผม
First game
นูเนสโตครับผมชอบเรียกติดว่าเป็นนูโน่ครับ นี่ครับผมเป้าหมายในนัดนี้ครับตัวทีก็จะเป็น 7.5 เรตติ้งนะครับผม แล้วก็ ตรงกลางผมไม่แน่ใจว่ะ ฝั่งขวาเป็นจ่ายบอลครับ pass บอล 3 ครั้ง attacking pass น่าจะหมายถึงแบบพวก killer pass พวก key pass อย่างนี้ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตรงกลางผมไม่รู้เลยว่ะ โอเค ช่างมันครับไปต้องไปลุยกันแล้ว มีเพลงด้วยว่ะเฮ้ยผมจะโดนลิขสิทธิ์ปะ <laughs> พอพูดปุ๊บมันดับเลยครับ นี่ครับผมดูหน้าตาของนูเนสโตหน่อยไอ้นุของเรา เรียกไอ้นุดีกว่าไหมผมขี้เกียจเรียกชื่อยาวๆอะ ไอ้นุมาเรียกไอ้นุนี่แหละง่ายดีครับ นี่ครับโอ้โหตัวเกือบเท่าวารานเหมือนกันนะ ดูหน้าโรนัลโดครับโรนัลโดทำไมมันคางบวมๆกันวะอ้วนหรือไง นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ ก่อนแข่งกันหน่อยครับผม บรรยากาศการเดินจับมือ ดูทางด้านของลีดหน่อยว่าหน้าตาแต่ละตัวเป็นยังไง ก็เหมือนหลายตัวอยู่นะลาฟินยาเหมือนแล้วครับผมโรดิโก้แจ็คแฮริสันเบมฟอร์ด ไอ้มุมนี้ไม่เคยเห็นโอ้โหกระตุกเฉย เฮ้ยแล้วไอ้กองเชียร์ฝั่งขวาก็ไม่เคยเห็นครับผมกองเชียร์ญี่ปุ่นปะเนี่ยไอ้สองคนปะไม่เคยเห็น มาครับ มาดู line up ของแมนยูกันหน่อยครับผมมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดกาเกมรับก็มีวันบิซาก้าราฟาเอลวาลานแม็กควายแล้วก็ลุคชอครับผม ตัวรับ2ตัวนะครับเป็นฟันเดอร์เบคครับยืนคู่กับเฟสนะครับเกมลุก3คนนะครับเป็น รัดฟอร์ดครับผมนูเนสโตแล้วก็จาดอนซันโชครับหน้าเป้าเป็นโรนัลโดครับผม ส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดมันระบบ 4-1-4-1 ครับเป็นระบบที่ถือว่า เกมลุกดุดันมากครับของเปียชา โอ้โหเปียซ่าใช่ไหมโอ้เรียกสลินพันเลยครับผม ตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นคาวินฟิลิปนะครับผมแล้วก็ลาฟินยาอีกตัวก็เป็นหน้าเป้าครับแพทริกเบมฟอร์ด เกมจะเริ่มแล้วครับ เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับทีมเยือนครับได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดเสื้อสีเข้มครับผม ดูโป้ โอเคเฮ้ยสวย เรียกแล้ว เฮ้ยโอ้ยเกือบโอ้โหไม่ถึง โอเคดัลลัสเป็นเกมส่วนของลีดยูไนเต็ดครับขึ้นมาทางซ้ายที่ แจ็คแฮริสันโอ้โหแล้วซ้ายโล่งเลยครับ แฮริสันให้โรดิโก้แล้วซัดแล้วเรียบร้อยเลยครับจังหวะสวนกลับนาทีที่7ครับของโรดิโก้ โอ้โห ขึ้นนำไวครับตั้งแต่นาทีที่7โอ้โหแล้วยิงด้วยซ้าย โคตรสวย ดูจังหวะขึ้นมาครับแจ็คแฮริสันที่เข้ามาแล้วให้ตรงกลางแล้วไม่มีใครเข้าครับผมกลางรับหายไปไหนครับฟันเดอร์เบกกับโอ้โหเฟสครับ ตรงนี้ว่าฟันเดอร์เบกไม่ได้ครับฟันเดอร์เบกไปแทนตำแหน่งของวันบิซาก้านะ เพื่อนโอ้โหแล้วดูเดกอาก็พุ่งพุ่งโคตรแปลก เดี๋ยวหน่อย เกมรับ เฮ้ยโอ้โหสวยวันวิทย์เอาหน่อยโอเคล้ำหน้าครับผม แจ็คแฮริสันให้ดูอันตรายจังวะ ไม่จังหวะข้ามบอลโคตรสวยเลย จ่าย โอ้ย ทำนิดเดียวไม่ได้วะอีกไม่ได้เลยครับ อุ้ยโอ้โหวันทูเกือบได้สวยครับ วันวิทย์เข้าหน่อยโอ้โหไม่มีใครเข้าไม่ใช่วันวิทย์ฟันเดอร์เบกแล้วมาแล้วครับลาฟินยาผมนี่สปรินต์ลงมาเลยครับ ลาฟินยาจะตัดเข้าในไหม กลางรับแม่งไม่เสียวอุ้ยสวยเฟส โอ้โหไม่ได้โอ้โหจัน ฟาวอะไร โอ้โหฟาวเฉย และเป็นฟรีคิกนาทีที่15ครับผม ฟาวยังไงครับ แล้วลาฟินยาได้ขึ้นแล้วโอ้โหโรดิโก้อีกแล้วครับผม โอ้โหเป็นลูกมงของโรดิโก้นาทีที่16นะดูยกย้อยมาขึ้น โอ้โหขึ้นชนะน่าจะเป็นแม็กไวหรือโรนัลโดเมื่อกี้มองไม่ทัน ยังไง ไม่ได้ โรดิโก้โห ของจริง ไม่ทันครับเฮ้ยระวังระวังลาฟินยาแล้วโอ้โหมือเดียวของ DKR ครับผม โอ้โห บ่นเพื่อนเลยเดกาดูจังหวะโอ้โห first touch ดีด้วยแล้วซัดด้วยซ้ายเลยแล้วเป็นโอ้โหมือขวามือเดียวครับมือซ้ายครับโทษที เป็นมือซ้ายของ DKR แต่มุมครับนาทีที่21เฮ้ยเอาหน่อยเพื่อน เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์ก่อนเฮ้ยโอ้โห โรเรนเต้ได้ขึ้นคนเดียวเลยโอ้โหเฮ้ยตัวประกบไปไหนวะเพื่อนเพื่อนเอาหน่อยดิวะ ไป แรดฟอร์ดได้ด้วย ไปแล้วโดวิ่งแล้ว หาตัวจ่ายยากมากเลย ไป มาดิมาดิโอ้โหไม่ได้แล้วชอโอ้โหต้องจังหวะแรกแล้ว โอเคโอเคดีครับขึ้นมาจังหวะนี้
Could this be the equaliser?
ผมนี่เล่นเกมรับอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรเปิดด้วยเฟสครับผมแล้วโรนัลโดได้ขึ้นโอ้โหชนคาน โอ้โหเสาคาน โดตรงเอ้ยโรได้ซัดแล้วโอ้ย ยังติดเซฟผู้รักษาประตูครับผม ที่ได้ผู้รักษาประตูจำชื่อไม่ได้ครับโอ้โหดูพลิกได้ซัดแล้วโอ้โหเหนียวเกิน อยากเล่นเป็นตัวรับได้มาเล่นตัวรุกเว้ยกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเป็น CDM แล้ว แจ็คคาริสันให้มาตรงกลางแล้วโอ้โหที่เซฟครับผม DKR อีกแล้ว รอบนี้เป็นดาลาสครับ โอ้โหดูดิ แม็กไกวหุบมาไม่ทันแล้วด้วย จดจ่อ DKR เซฟได้ผมอยู่ตัวประกบเลยดาลาส เคลียร์ก่อนไม่มีใครแล้วเป็นเบมฟอร์ดคนเดียวโอ้โห เกือบ
Just lacking that
ดูครับจังหวะขึ้นคนเดียวครับโอ้โหดีว่ากดไม่ลง
dominating possession in the last 15 minutes.
ไฮโด
And some of their players really
ไฮโดแล้วเราขยับสวย มันถูกไหมเพื่อนมันถูกไหม
the ball as they're doing at the moment. I'm sure they get that equaliser.
โอ้โหเป็นสายของเอ้าถึงแรดฟอร์ดแล้วโอ้โห ยังไม่ได้ครับโอ้โหวนเล่ด้วยซ้ายของแรดฟอร์ดดูเราปั่นแล้วบอลมันฉลับมานี่แล้วโอ้โหด้วยซ้าย เฮ้ยโอ้ยผมเองโอเคสวย สวยไป โรนัลโดได้แล้วเรากำลังไป ครับโดอุ้ยสวยมาก โรนัลโดเอา โอ้โหติดบล็อกเอริงครับ โอ้โห เตะมุมอีกครั้งนาทีที่47ครับผม เฟสแล้วเจดอนไม่ได้แล้วยังไงโอ้โหเขาตัดได้ด้วยสวย โอเค จบไปด้วยสกอร์0-1ครับในครึ่งแรกต้องยอมจริงๆครับยิงดีมากโรดิโก้ เรายังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลย โอ้โหประกบโดด้วยเรา ดูครับในช่วงครึ่งแรกครับผมเรตติ้งเราอยู่ที่ 7.2 นะครับ จ่ายบอลไป10วะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นี่ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรครับตรงกลาง มาครับมาดูกันต่อใน45 นาทีหลังครับ ต้องได้ครับ1ประตู นุมาแล้วนุมานุไต่ข้างใน นุไต่ข้างใน
Well, they've got a real bargain here.
ไม่มีเพื่อน ครับ
He's such a good player.
อายุ
Brings so much to this team.
นุเอ้ย ไป
This is a really great deal for the club.
แล้วซ้ายของโอ้โห ไปงั้นหน่อยแล้ว โอ้โหซ้ายเต็มข้อครับผม โอ้โห เหมือนจะมีฉลับด้วยหรือเปล่า
Here's the replay.
ดูครับจังหวะพาขึ้นมาเองครับแทงแล้วเรียกครับเรียกจาดอนซัดด้วยซ้ายโอ้โหชนเสาในเข้าไปครับผม ดูภาพช้ากันหน่อยดูจังหวะซัดด้วยซ้ายครับ แล้วโอ้โห ผ่านมือครับบอลเลี้ยวชนเสาในเข้าไปครับผม แล้วดู สะใจ โอ้โหไปง่ายๆเลยครับ เฮ้ยโอ้โหแล้วอย่างนี้โอ้โหเด็กอ่ะ หลังบ่อน้ำมันหรือยังไง
Save. He's such a good keeper.
โอ้โหดูดิหลุดมาจ่อๆเลยดียังเป็นพี่เดฟครับผมเดฟเกอาเรียกเดฟซะงั้นเป็นพี่เดฟครับผม ซ้ายของลาฟินยา ไม่มีใครขึ้นอีกแล้วโอ้โหตัวประกบไปไหน โอ้ดีเกอางานหนักจัดเลย ดูครับรอบนี้เป็นกิ๊กครับโอ้โหศอกของโรนัลโด แล้วเซฟเดกอาอีกแล้ว
Very good teams.
โอ้โหตัดไม่ได้ครับ บอลขึ้นมาที่ดาลัสครับสจวตดาลัส ชอหน่อยชอไล่เลย ลาฟินยาโอ้โหลาฟินยาสุดเส้นแล้วคืนมา ไอ้ลิงสวย โอ้โหไม่เล่นต่อ โอ้ ยโอ้โห แล้วอะไรครับเนี่ยแบ็คหาย วันบิดหายครับโอ้โห อยู่ในเต็ด ไม่ได้ว่ะผมมายืนเป็นตัวลุกแล้วตัวรับ
Interplay around the box is
โอ้โหฟันเดอร์เบกก็ไปยืนอะไรไม่รู้ตรงนั้นครับ แล้ววันบิดก็หุบเข้ามาโอ้โหหนักเลยครับยูไนเต็ด
which gives the keeper no chance.
ลุ้นเสมอก่อนแล้วกันครับเกมแรก บอลอยู่ที่ดัลลัส แพทริกแบมฟอร์ด ดัลลัสครับโอ้โหตัวหายอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับรอบนี้เป็นแจ็คแฮร์ริสันโอ้โห โอ้โหทำไมแบ็คมันลอยอย่างนั้นครับโซชา
Derek, that was
แล้วดูเดเกอาโอ้โหท่าโคตรแปลก ของบอลใส่แล้วครับ3 นาที3 นาทีสุดท้ายเอาเพจดิเพื่อนรออะไรเรา มันรออะไรไม่ได้แล้วเพื่อนดานิเอลเจมส์ครับเจมส์ยก แล้วได้อยู่ โรนัลโดโอเคสปินอีกแล้วครับนูเนสโต ไป โอ้โห ได้ไหม เฟสไม่ได้วะโอ้โหเขาเก็บได้ด้วย เอาแล้วครับไอริงมาแล้วไอริงสุดเส้นครับผมแล้วเปิด ลาฟินยาเอายังไงเฟส โอเคได้ลูกตั้งเตะโอ้โหเวลาครบแล้วด้วย แล้วยังไงครับจบเกมไปเลยเหรอยังครับผมเป็นการเปลี่ยนตัวครับผมลีดยูไนเต็ดเอาโรดิโก้ออกครับแล้วส่งเอามัตติอุสกิสลงมา โอเคน่าจะหมดเวลาแล้วมั้งเตะออกอย่างนี้ โอ้โหโซชาจับผมมาเล่นตัวบนมันเล่นยากมากเลย stat ผมเอาเล่นเกมรับกับยิงไกลอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไรครับ เปิด
That's not the result
สนามแพ้เลยครับโอ้โหนูเนโต้
One or two players hurting themselves after that display.
เซ็งเลย โอ้ย
Certainly not good for early season.
เป็นการเดบิวต์แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะอย่างเป็นทางการครั้งแรกครับเศร้าเลยครับผม กลับมาที่ห้องแต่งตัวครับ โซชายัง มั่นใจนะครับยังให้เราเป็น11ตัวจริงครับผมดูจากตรง starting XI ครับแล้วก็ XP ของเราบวกมาอีก 2,300 จะเรียกว่าไงดีอะผลงานส่วนตัวดีครับผมแต่โอ้โห ผลงานทีมมันแย่อะ เราอาจจะต้องปรับไปเล่นเกมรับครับถ้าอย่างนี้ มาโอ้โหไม่รู้จะเซ็งหรือจะยังไงดีครับ เปิดฤดูกาลด้วยการแพ้ครับผมผมขอปรับมาเล่นเกมรับดีกว่านะครับ เป็น defensive midfielder แล้วกันนะไม่ไหวครับผมไปเล่นเกมรุกโอ้โห เดี๋ยวผมลืมเปลี่ยน perk ว่ะมาเปลี่ยน perk กันด้วยดีกว่าครับกลับไปเป็นเกมรับเหมือนเดิมครับผมต้องมาแทนเฟสครับแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปจะต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ไปครับมาลุ้นกันว่าเกมต่อไปจะมีชื่อลงสนามหรือเปล่านะครับผม เซ็งจัดเลยเกมแรกมาก็แพ้เลยครับ เกมนี้ได้ลงเป็นตัวสำรองครับนาทีที่77นะเปลี่ยนผมไปเล่นเซนเตอร์ครับผมเกมนี้โอ้โหโซชา โอเล่ โอเล่ครับโอเล่มึงนี่เอาเหมือนชีวิตจริงเลยจับผมไปเล่นเซนเตอร์ครับผมอะไรครับเนี่ยแล้วผมจะยืนยังไงอะโอ้โหจับกลางรับยืนเซนเตอร์ครับ
Well, both teams have had substitutes warming up,
ไปต่อไม่ เป็นเลยลงมาแทน ลินเดเลิฟ
and now both will rely on their respective benches.
ด้วยครับผม ไปทั่วสนามนะครับตอนนี้เหลือแค่ประตูแหละที่ไม่ได้เล่นครับผมเหลือประตูกับแบ็ค ต้องการ 7.0 เรตติ้งนะครับผมแล้วก็ intercept 2ครั้ง ยิงประตูอ่ะ2ครั้ง กุ้มใจจริงๆ มาครับผม
Well, a second goal for
ดูดิ เนี่ย ผมมายืนเป็นเซนเตอร์ครับเกมนี้ไม่เป็นไร สั่งให้ยืนตรงไหนก็ยืนครับ
Hanging on to the ball in this fashion suits them.
ได้ครับ บอส สั่งมาผมก็จัดไป
Quality.
โอเคเกมสวนไป
I think he's still got a lot to offer, and it's a shrewd bit of business.
บู โน่ครับ แบบนี้บูโน่ลงตัว จริงแรดฟอร์ดให้บูโน่
Well, let's see what they have in store for them on the break.
อ้าวยังไง แรดฟอร์ดครับบูโน่ต้องซัดแล้วไม่ครับให้เอดิสันคาวา
Bruno Fernandes.
นี่แรดฟอร์ดคาวานี่ครับ
And now Rashford.
ฟานเด เบ
Every pass hitting its target.
กคืนแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดโดนจิ้มแล้วบอลถึงเลยครับผม
Timely intervention. Well, the attack finally comes to nothing, and the keeper has it.
เฟ เซอร์ฟอร์เตอร์
And Rashford.
แรดฟอร์ดครับ ยืนเป็นหลังสามไปเลย
Bruno Fernandes.
ดันขึ้นมาสูงแล้วผม สวย ไป ชอโอ้โหติดครับผม
Shaw. It is to be a throw-in.
วอลเกอร์ปีเตอร์ มีการเป็นตัวครับผมเปลี่ยนเอาบูโน่ออกครับผมและส่ง โทมัสมุลเลอร์ครับแมนยูเสริมโทมัสมุลเลอร์เข้ามาครับ โอเคบอลอยู่ที่มุลเลอร์ให้เฟสครับเฟสแล้วคาวานี่โอ้โห
Space for the cross. The cutback. Good reflexes from the keeper, and the danger averted.
ยังติดเซฟเฟเซอร์ฟอร์เตอร์ครับผมเสียงผมเริ่มอ่อยๆแล้วครับมันจับผมมาเล่นเซนเตอร์ผมไปไม่เป็นเลย โอ้โหแล้วดูครับ โอ้โหยังเป็นเซฟครับ
The ball with James Ward-Prowse.
ใช่ไหมครับ
Just 1 minute of stoppage time, say the officials. Chance to cross and play towards the near post.
โอเคเฮ้ย
Well, he dealt with that ball played in rather well.
โอ้โห
Textbook defending inside the box.
เฟสมาเฟส มาดิ และจบเลยครับโหจบแบบงงๆครับ
And the referee blows the positives for Manchester United.
เกมนี้ได้ลงเป็น
3 points for them.
สำรองครับผมแต่ลงเป็นเซนเตอร์ด้วย
Well, Derek, they were better than their opponents in all aspects of the game.
นี่กู มาสร้างตำนาน
They defended well enough, they dominated midfield, and they created chances as well.
สร้างตำนานนี่มันไอ้ นู all possession ปะเนี่ย โอ้โหไม่ต้องมายิ้ม โอ้โหเซ็งเลย มาดูตรงนี้ครับตอนนี้ครับโซชาเหมือนจะไม่พอใจในฟอร์มของเราครับผม โอ้โหได้ตกไปเป็นตัวสำรองอีกครั้งนะครับ ยอมครับผม บูโน่น่าถึงเซ็งไงก็ไม่รู้ ผมก็ไปไม่ถูกเลยว่าโดนจับไปเล่นเซนเตอร์กูได้บ่นตลอดคลิปแน่นอน โอเคมา training ต่อ เป๋เลยครับโดนจับเล่นเซนเตอร์เมื่อกี้โอเค level up เป็น level 6นะครับได้ skill point เพิ่มขึ้นมา โอเคไป up skill point กันต่อ โอ้โหเก่งขนาดนี้ให้ไปเล่นเซนเตอร์ได้ยังไงครับโค้ช ไหนๆมึงให้กูเล่นเซนเตอร์แล้ว up เกมรับเลยครับจะไปรออะไร ขอเป็น stand tackle ได้ไหมของ stand ผมเยอะแล้วใช่ไหมมันก็สไลด์ไปครับ ผมว่าผมต้องเพิ่มเรื่องความเร็วแล้ว โอเค นี่อีก1เป็น80แล้วนะครับ เหลือ1ครับเหลือ skill point 1โอ้โหผมขอมาใส่จบสกอร์หน่อย โอ้โหผมพูดไม่ถูกเลยไปไม่เป็นเลยครับเจออย่างนี้มา แต่เกมนี้เจอกับบูฟครับมาดูครับโซชาจะทำอะไรกับเราอีกไหม เฮ้ย น้ำตาจะไหลไว้ยังไปยืนเซนเตอร์ตามเมื่อกี้ผมแบบโอ้ยจริงๆนะ ไป โอเคครับได้ลงนาทีที่75ครับรอบนี้ลงเป็น midfield ตัวกลางนะครับผมโอเคถ้าอย่างนี้ได้อยู่ลงเป็น midfield ฝั่งซ้ายไปครับไปเล่นเกมรับกันหน่อยเฮ้ยอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยน่าจะยืนคู่กับมุลเลอร์ด้วยโซชาไปเรื่อยเลยครับเกมแรกเราลงเป็นตัวจริงแทนบูโน่ครับโอ้โหทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยเกม 2ลงมาเล่นเซนเตอร์โอ้โห
Both managers deciding this is the time to change things around.
ไม่ต้องพูดถึงครับและเกมนี้ ครับลงมา แทนเฟสด้วย
Both teams
โซชาบอกเอาหน่อยเอาหน่อย นุ
going to the bench.
ต้องการเรตติ้งอยู่ที่ 7.0 ครับผมตัดบอล2ครั้งแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จ7ครั้งนะครับผมว่าทำได้อยู่นะ มา เราโฟกัสที่เกมรับก่อนแล้วกัน
On the attack in the closing phase.
มาเตาเล่ซัดเลยแล้วโอ้โห ซ้ายของอันธมาเตาเล่ครับผม โอ้โหแล้วคมกริบเลยครับนาทีที่82โอ้โห ดูครับดู ภาพช้า
Well, as you can see, this is a great bit of skill.
กัน ไม่มีใคร เข้าครับผม
He hits it perfectly, doesn't he? That's a brilliant strike.
แล้วถอยอันดามาซัดด้วยซ้ายแล้วโอ้โห เสียบใต้คานเลยครับดูซ้ายของอันดามาครับผม บอลฮุบลงแล้วโอ้โหเดกอาเฮ้ยทำไมบินไวจัง <laughs> โอ้โห
Dama. Jimenez.
โอ้โหไม่ได้ด้วยแล้วยกมาสวยอีกแล้ว
To pursue.
บอลมาที่โพเดน ดานิเอลโพเดนครับโพเดน
For the angle.
โพเดน
Using his strength to shield the ball.
เฮ้ย เคลียร์ก่อนวันวิทย์สวย
Still be problematic.
เช็ดมาไปครับสวนกลับไปดิ
And problem solved for now.
ไปดิพี่ อ๋อจับบอลยาวโอ้โห
United couldn't keep possession. Can they nudge in front late on here?
เพื่อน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 ไปไหนหมดเพื่อน
Adama.
ไม่ได้ยืนกลางคนเดียว
Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
เฮ้ยโอ้โหโล่งๆ
That is a tackle and a half.
โอ้
So full time here, and the two teams are locked together.
อะไรครับเนี่ย โอ้โดนยิงง่ายมากเลยอ่ะ
Spoils.
มันไอ้แค่โซชาต่อยกูไหม
Manchester United, assessment.
โอ้โหโซชา เอามุลเลอร์
Well, Derek, it will feel like a defeat in that dressing room.
มายืนกลางรับครับ
They had the game won, were in control, but they just couldn't see it out.
แล้วยืนคู่กับผมมุลเลอร์ยืนแปลกมากอ่ะ หรือว่า ผมวิ่งไม่ถูกก็ไม่รู้แต่
That's a real pity.
โอ้โหไปไม่เป็นเลยวะ มาครับมาห้องแต่งตัวกันครับผมโอ้โหโซชามึงลบกับกูไปอีก15เดี๋ยวมึงได้ลบกับกูจริงๆเซ็งเลยครับ บูโน่บนใหญ่เลย ใครมันมาเดินน้อยน้องแน่งอยู่นะ <laughs> เซ็งเลยครับตั้งแต่เปลี่ยนทรงผมมาฟอร์มทีมโอ้โหแต่ในพรีเมียร์ลีกนี่ speed บอลนั่น ต้องยอมรับครับว่ายากกว่า pre-season เยอะเลยครับผม โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นไปครับผม3นัดครับมี4คะแนนครับผมชนะ1เสมอ1แพ้1ครับผมโอ้โหไม่ไหวเลยโคตรจะ fail ครับตอนนี้10ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดนักเตะด้วยนะไม่เป็นไรครับเราต้องพาทีม กลับขึ้นมาให้ได้ครับ แต่เกมรุกเราดูแย่มากเลยนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้แมนยูมีข่าวครับมีข่าวไหนวะหายไปแล้วโทษทีมีข่าวครับผมว่าเซ็นสัญญากับสตีเฟนเบิร์กไวครับในราคา60ล้านนะครับผมเสริมเซนเตอร์ครับเฮ้ยเราไปดูกันหน่อยไหมว่าเซนเตอร์ตอนนี้มีใครกันบ้างครับของแมนยูเซนเตอร์ของแมนยูตอนนี้นะครับผมเอาตัวหลักๆนะฟิลโจนครับผมหลักพอไหม <laughs> มีนี่ครับผมสตีเฟนเบิร์กไวครับเหมือนจะมาแทนราฟาเอลวารานเอ้าปล่อยวารานทิ้งเฉยครับโซชาเซนเบิร์กไวมาแทนครับให้มายืนคู่กับแม็กไว มีสำรองเป็นไบยี่กับดินเดเลฟอะไรครับเนี่ยแล้วก็มีตัวที่เสริมเข้ามาอีกก็จะเป็น ใครวะมุลเลอร์ครับโทมัสมุลเลอร์น่าจะหมดแล้วปะ เหมือนจะหมดแล้วนะครับผมโอ้โห ขายวารานครับเพิ่งซื้อมาขายไปแล้วครับผม ยังใช้งานได้แค่ pre-season หนึ่งปะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหมาแบบปวดหัวเลยครับไอ้นูที่มึนตึบเลยจะอยู่ต่อหรือจะไปดีครับผมโอ้โหแต่ต้องอยู่ต่อครับเราต้องพาแมนยูกลับมาให้ได้นะครับผมกับโค้ชคนนี้ครับ เหนื่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของซีรีส์นี้ครับก็คลิปของเราจะลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับอย่าลืมรอติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผม